ด้วยเบาๆช้าๆลูบไปจนกว่าหมอจะบอกให้หยุดนะฮะเรียนเชิญครับ
สี สี ประเสริฐ เลิศล้ำข้าพเจ้าจะขอ อัญเชิญขวัญ พนอเนืองมุนีนาถขวัญพ่อนาคเอ๋ยพอจงสุขใสญาติให้ยาวยืนขวัญพ่อ อย่าลง ไปเป็นอื่นนะเที่ยวสุขซ้อนไปในไพ่สี
หุ่มพงพีและภัยพานแดดดงกันดารดอดาสดามาชนะมาขวาน เจ้านาคจงมา จงมาชมบายสี สมีทูปเทียนทองนาคและเงิน ขวัญพ่อเอ๋ย อย่าระเหินระหกระงมไพร ทั้งชนีในน้อยห้อยเกี่ยวกิ่งมาอยู่พี่ไรรามเน เมื่อตอนจะครบคำอย่างสนธยา ทั้งมฤคีในพฤกษา ทั้งไกลพฤกและไกลสอนทั้งพี่โป่งพี่ป่าพากันสัญจรกระหึ่มหวนเฮ้ย ทั้งพี่ตาบอดโอดรวนน่าจะพึงกลัว ยามขโมขโมยตามป่าชัดควันเจ้าเอ๋ย อย่าได้ลงชนพนมพนันในสิ่งคอนว่ามาเถิดมา ควันเจ้านาคจงมา ให้พระจงถือเอาผลศีลทานที่พ่อกระทำไว้ มาเป็นชั้นเขียวคอยเยียวยา จะได้ข้าห่วงแห่งตัณหา ให้ถึงยังฝั่งฟ้าอันกล่าวแล้วนะพ่อนาคคือหนทางสู่ พระนิพพาน ให้นั่งตัวตรงๆได้แล้ว